มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ท้าให้อ่าน
โอ้โหคึกคักมากๆนะคะน้องๆมาจากชั้นประถมปลายนะคะโรงเรียนวัฒนพฤกษานะคะมาเล่นเพื่อให้นะคะโรงเรียนบ้านขุนแม่หยอดนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
คึกคักมากครับ จาก เชียงใหม่ครับ
นะคะเมื่อวานสะสมให้เพื่อนๆนะ4 เล่มแต่ของตัวเองเนี่ยนะ
โอ้โห
10,000
10,000ครับ
เต็มๆนี่ใช้แรงแค่4 คนเองนะครับผมเมื่อวานเนี้ย
โอ้โห 4 คนนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ
ไม่ธรรมดานะฮะ ครับผม
วันนี้นี่วางแผนยังไงครับพี่ซันครับการตอบของเรา
ก็คือวันนี้จะต้องผ่านเข้ารอบให้ได้และได้10,000กลับบ้านครับ
ใครผ่านครับ
ทุกคนเลยครับ
ทั้ง30 คน
ครับ
ในข้อแรกเนี่ยนะ
ครับ
มั่นใจแค่ไหน
100% เต็มล้านเลยครับ
โอ้โหมั่นใจมากนะเรานะถามครูยังถามครูยัง
ครับ
ถามแล้วครับ
ถามครูบอกว่าไง
บอกว่าทำให้ได้
ถ้าทำไม่ได้อ่ะอายเขา
โดน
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 เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะโดนหรือจะไม่โดนหรือจะได้หรือจะอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเอาเป็นว่าคุณครูร่วมลุ้นไปกับทรายแล้วก็พี่กบแล้วก็น้องๆแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วกันนะคะเอ้าตอนนี้เตรียมตัว
อ่ะ ครับ ข้อแรก ไปครับคนกันเลยไป
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆมาลับสมองกับความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้ทุกคนสนุกและตื่นเต้นกับหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาเป็นการรวบรวมการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นยาสลบเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมถึงนำมาใช้ในการรักษาพยาบาลหรือเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวนั้นคืออะไรและทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มาร่วมอ่านและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนวัฒนาพฤกษากับการพิชิตขุมทรัพย์หนังสือกันครับ
เขามีเหตุมีผลนะคะก็น่าจะชนะคำถามได้
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองเป็นเรื่องของรังสี X นะคะซึ่งเป็นลำแสงที่มีคุณสมบัติส่องทะลุวัตถุหรือร่างกายมนุษย์ได้นะคะซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยในด้านการแพทย์ถึงเวลาท้ายคิดค่ะ
น้องแทนครับ
รังสี X และมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าเอ็กซเรย์หมอสามารถดูร่างกายทุกส่วนของมนุษย์ได้ทุกอย่าง
โอ้เอ็กซเรย์นี้เป็นคำภาษาไทย
ครับ
ภาษาอังกฤษคือ
X ray S A Y
ภาษาอังกฤษ X-ray โอเคอ้าวด้านหลังด้านหลัง
ทำไมถึงเรียกว่ารังสี X อะคะ
ทำไมอะ
ตัว X ในทางคณิตศาสตร์หมายถึงสิ่งที่ยังไม่รู้เป็นอะไรยังไงออกลึก
ปริศนา
ค่ะ เขาก็เลยเรียกอย่างนี้เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ไงคะ
ฝรั่งคิดใช่ไหมฮะถ้าเป็นรังสีของไทยรังสีเอ๊ะ คือไม่รู้ไง
อาจจะเรียกเพราะรังสีปรัสนีมั้ง
อ๋อของไทยใช่ไหมคือไม่รู้คืออะไรแล้วมันคืออะไรครับ
เป็นรังสีที่สามารถทะลุกระดาษทะลุร่างกายคนแต่ไม่สามารถทะลุพวกตะกั่วหรือกระดูกมนุษย์หรือพวกเหล็กอะไรงี้ได้อะค่ะ
เฮ้ยมันทะลุเลยเหรอ
สามารถส่องเข้าไปได้
ส่องไปพระเห็นอย่างนี้เลยเหรอเห็นแบบกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วเห็นได้ยังไงอะ
มองจากกล้องจุลทรรศน์ครับ
ใช่เหรอพี่
ก็ฉายให้ผ่านฟิล์มแล้วมันก็จะติดบนฟิล์มใช่เปล่า
อ๋อฟิล์มมาส่องดูอ๋อ
รังสี X มีประโยชน์ต่อการแพทย์อย่างไรคะ
เช่นอะไรครับ
คือจะฉายว่าร่างกายอะไรของเราอะเป็นอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
ถ้าไม่เป็นไรแล้วมันจะบอกเราว่าไงครับไม่เป็นไร เนี่ย
ไม่ใช่อะค่ะคุณหมอเขาจะเป็นคนตรวจแล้วก็มาบอกเราค่ะ
ต้องมีผู้รู้ดู อ๋อไม่ใช่อยู่ดีมาดูกันเองเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะเป็นก็ได้ถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมอ๋อ โอ้โหน้องๆพูดถึงรังสี X ของประโยชน์นะครับเอ้าคำถามจะเกี่ยวกับประโยชน์อะไรหรือเปล่ายังไงฟังจากวิสายครับ
ไม่อยากทำให้น้องซันผิดหวังนะคะวันนี้พี่ตั้งใจว่าน้องๆต้องผ่านให้ได้แน่ๆคำถามเลยง่ายมากๆเลย ถ้าเราเข้าห้องเอ็กซเรย์สิ่งใดที่รังสี X จะไม่สามารถนะคะไม่สามารถส่องทะลุได้ระหว่างกอไก่สร้อยคอโลหะหรือว่าขอไข่ รอยสักเสือเพ่น
คุณผู้ชมคิดว่าข้อไหนครับที่รังสี X ไม่สามารถส่องทะลุได้สร้อยคอโลหะหรือรอยสักเสือเพ่น
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
คุณครูดีใจใหญ่เลยครับ ตอบได้ถูกใจคุณครูครับแหม น้องๆเลือกตอบกอไก่กันหมดเลยครับ
ลงมาเลยลงมาเลยลูกเลยมาลงมาอย่าลังเลลูกลงมา ลงมา ลงมาเลยลงมาเลย30 คนเลือกข้อกอไก่นะคะถามแล้วกัน
น้องไม่เชื่อในอำนาจของรอยสักเหรอน้อง
สิทธิ์เหรอ
สร้อยเนี่ยมันเป็นของโลหะที่แข็งแล้วรังสีเอ็กซเรย์นี่ไม่สามารถผ่านได้ค่ะ
แล้วรอยสักเสือเพ่นของพี่ล่ะ
น้องไม่เชื่อในอำนาจศักดิ์สิทธิ์เหรอ
มันติดอยู่กับหนังอยู่แล้วยังไงก็ผ่านไม่ได้แล้วเพราะ
พี่ถามว่าน้องไม่เชื่อในอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของรอยสักเหรอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อค่ะ
เพราะว่าสร้อยคอมันแข็งอะค่ะ มันเป็นโลหะแต่ว่า รอยสักเสือเพ่นเนี่ย
มันไม่เข้าเพราะเขา
เนื้อมันผ่าน
สร้อยมันไม่เข้าเพราะเขาห้อยตะกรุดหรือเปล่า มันก็เป็นเรื่องของพุทธคุณหรือเปล่า
หนูว่ารอยสักเสือเพ่นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรังสีเอ็กเลย เพราะถ้าไปเอ็กซเรย์ดูมันก็ไม่เห็นอยู่ดี
น้องไม่เชื่อ
คือน้องเชื่อว่าถ้าคิดว่าโดนฟันเข้าขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องเอ็กซเรย์กันแล้ว รอยสักไม่น่าจะเอาอยู่
น้องครับรอยสักเสือเพ่นนี้อินเตอร์นะครับ
ครับผม
Tiger Running Tattoo นะครับน้อง แล้วเขาสักทำไมกันทั่วประเทศอ่ะถ้าส่วนบุคคลอ่ะ
แองเจลิน่าโจลี่ยังมีนะเสือ
มันเป็นความเชื่อแต่ว่า เสื้อของโลหะมันแข็งทำด้วยโลหะมันไม่สามารถส่องทะลุได้
มีใครเคยไปเอ็กซเรย์ไหมครับ เขาว่าไงครับ
เขาบอกว่าให้ถอดค่ะ เพราะว่ามันจะทำปฏิกิริยากับเครื่องเอ็กซเรย์
เอาละเฉลยเลยดีกว่านะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะของคำถามในข้อนี้ก็คือ
ถ้ากอไก่ถูกนะครับจะผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียนทั้ง 30 คนครับ
ก็ไก่ สร้อยโลหะแน่นอนอยู่แล้วนะเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รอยสักเกิดจากการใช้เข็มจุ่มสีแล้วก็แทงลงบนผิวหนังครับเพื่อให้เกิดภาพ ภาพที่เกิดจึงไม่มีโลหะเป็นส่วนผสม รังสี X สามารถทะลุผ่านได้ครับส่วนสร้อยคอครับมีโลหะเป็นส่วนผสมรังสี X ไม่สามารถทะลุผ่านได้นะครับ
ผ่านไปเล่นในข้อ 2 หมดเลย 30 คนนะดังนั้นโอกาสในการที่จะสะสมขุมทรัพย์หนังสือนะคะรวมถึงที่จะเล่นเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยก็เยอะขึ้นแต่โอกาสจะพลาดก็เยอะขึ้นเหมือนกัน
โอ้ผมมั่นใจครับเด็กๆผมครับ
เอาอยู่แน่นอน
สู้ไม่สู้
สู้ ถ้าสู้ก็เตรียมตัวเลย
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
นะคะมีการ์ตูนมาให้น้องๆได้อ่านกันการ์ตูนอยู่กับพี่กบและตอนนี้นะคะถ้าอ่านแล้วแล้วก็ท้าให้คิดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณชัยราชวัฒน์ด้วยนะครับสำหรับการ์ตูนอันนี้นะครับเชิญอ่านเลยจ้า แจกนะ
มีคนเล่าให้ดิฉันฟังว่าคุณหน้าซีดเลยพอทราบว่า
พอทราบ
ข่าวสตง.ฟ้องอาญาข้อหาทุจริตโรงขยะ
ถามว่าสตง.แปลว่าอะไร
แล้วคืออะไร
สตางค์
สตางค์
สถาบันตำรวจการค้าเงิน
สถาบันตำรวจการค้าเงิน นี่อัจฉริยะเลยเนี่ย
ยอดอ่ะเขาแบบว่าเขาไปฟ้องอาญา
ฟ้องอาญา
ค่ะ
อาญาคือคนหรือว่ายังไงครับ
แบบว่าเป็นศาลค่ะ
ศาลอาญา
ใช่ค่ะฟ้องกับคนที่เขาไปทุจริตโรงงานขยะค่ะ
โอ้เหรอฮะรู้จักศาลแพ่งศาลอาญาไหมครับ
รู้จัก
เรารู้จักไหมศาลแพ่งคืออะไรครับ
คนที่เขาแบบว่าแบบไปสักการะบูชาอย่างเงี้ย
ศาลอาญาฮะ
ผู้ดำเนินคดีค่ะ
ต้องขออภัยศาลแพ่งด้วยนะครับผม
ทุจริตแปลว่าอะไร
แปลว่าครับ
แปลว่าแบบไปโกงเขาอะค่ะ
ทุจริตตรงข้ามกับอะไรครับ
แบบ
สุจริตสุจริตค่ะ
สุจริตคือ
เป็นอาชีพที่ดี
อาชีพดีเราคือทำอาชีพสุจริตอาชีพทุจริตคือพวกอะไร
เลว ทำเลวค่ะเช่นว่าขโมย
ขายยาบ้าแหมเราไม่น่า
ของค่ะ
พวกนี้ไม่น่าเรียกเป็นอาชีพเลยเนาะ
พวกขายยาบ้ายาไอซ์นี่ก็เป็นอาชีพเลยนะคะ
เหรอ
อาชีพหมายถึงงานที่ทำแล้วได้เงินนะคะ
เหรออย่างนี้เป็นอาชีพเหรอ
แต่ว่ามันเป็นอาชีพทุจริต
สมมติว่าเรามีการกรอกประวัติอะอาชีพเราเขียนเลยค้ายาบ้าเหรอ
ไม่ใช่ ลองประวัติไปไงคะลองประวัติ
เรื่องหา
ก็อย่างเช่นขายยาบ้าก็เขียนแค่ค้าขายอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหเนียน เอาละครับเนื้อหาในการ์ตูนนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับคำถามอย่างไรฟังจากพี่สายครับ
เมื่อกี้มีคนเหมือนจะรู้ด้วยว่าเราจะถามอะไรนะคะ คำถามค่ะสตง.ย่อมาจากอะไร ระหว่างข้อกอไก่นะคะสำนักงานตรวจเงินแห่งชาติหรือว่าขอไข่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
สตง.นี่เราได้ยินชื่อย่อบ่อยนะครับแต่คืออะไรกันแน่สำนักงานตรวจเงินแห่งชาติหรือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เอาละครับข้อไหนครับผม
จิลามา จงลงมาข้อขอไข่ลูก เรียบร้อยนะคะอ้าวคุยกับน้องๆก่อน
สำนักงาน
การตรวจเงินแผ่นดิน
เพราะเหตุใดครับ
ไม่เคยได้ยินคำว่าเงินแห่งชาตินะคะเคยได้ยินแต่เงินแผ่นดินนะคะ
ได้ยินจากไหน
ก็อ่านมานะคะ
ไม่เคยเจอเงินแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมสำนักงานอะไรที่มันเป็นแผ่นดิน
แห่งชาตินี่มีเยอะ
แห่งชาติเยอะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปราบปรามยาเสพติดก็ชาตินะไม่ค่อยมีแผ่นดินหรอกนะ
เลยนะ
ก็ถ้าเกิดว่าเงินแห่งชาติมันจะดูแปลกๆนะคะ
อาศัยความ
ใช้ความรู้สึก
หนูเคยเห็นในหนังสือพิมพ์อะค่ะ
ว่า
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
เห็นตรงไหนยังไงครับ
อยู่ในข่าวอะไรลูก
เป็นข่าวเด็กและเยาวชนป่ะครับ
ค่ะ ไม่ใช่
เกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจนะคะ
เศรษฐกิจเลยนะครับ
ส่วนมากจะใช้ว่าเป็นคุ้นๆจากข่าว
นะครับ
คุ้นๆจากข่าวฝั่งคนเยอะดีกว่านี่
แต่นุ้ยไม่ชัดเจนเราชัดเจนหรือเปล่า
ขอชัด
แห่งชาตินี่ก็คือแบบชาติไทยอะค่ะแผ่นดินนี่มันหมดเลยอะ มันก็
แล้วเงินแห่งชาติกับเงินแผ่นดินมันต่างกันยังไง
นั่นน่ะสิ
อันนี้มันทั้งแผ่นดินเลยทั้งแบบ
ความกว้างใหญ่อันไหนกว้างกว่ากัน
แผ่นดินค่ะ
แผ่นดินกว้างคือมันกว้างไป
ค่ะ
กว้างไปเพราะว่าจากในข่าวเขาบอกว่าคุณทุจริต ลงขยะมันจะถึงระดับแผ่นดินเลยเหรอคะพี่ มันแค่ระดับชาติ
อาจจะมี
ก็พอแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านยืมใช้ก็ได้ไง ลงขยะอะไรอย่างเงี้ย
แผ่นดินนี่คือลามไปถึงทั้งทวีป
ใช่
แผ่นดิน
ใช่ค่ะ
ต้องใช้สำนักงานการตรวจเงินแห่งชาติ เพราะว่าสำนักงานก็ย่อมาจากสอเสือคำว่าตรวจเงินต่อเต่าแห่งชาติก็คือ งองูคือย่อมาจากแห่งชาติ
งองูแห่งชาติเอง
อ๋อ
แผ่นดินมันยาวเกินไป
คือถ้าเป็นแผ่นดินเนาะจะต้องสตงผด
ใช่
เอาละ 10,000 หมดสิทธิ์ลุ้น 5,000 โดยที่มีข้อแม้ว่าข้อกอไก่ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นถึงจะได้รับ 5,000 นะคะเป็นขุมทรัพย์หนังสือไปบวกกับหนังสืออีก 19 เล่มแต่ ถ้าขอไข่ถูกรับหนังสือไป 11 เล่มนะฟังคำเฉลยดีกว่านะคะคำตอบที่ถูกต้องนะสตง ย่อมาจากอะไรคำตอบคือ
วันนี้จะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 5,000 บาทได้หรือไม่ครับ
ข้อขอไข่ค่ะสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะดังนั้นวันนี้สะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไม่ได้ยังคงอยู่ที่ 10,000 บาทแต่ตอนนี้หนังสือเป็น 15 เล่มแล้วไปเลย ไปเลย
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เป็นองค์กรอิสระอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของรัฐบาลโดยมีผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเป็นหัวหน้าสำนักงานครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือการประดิษฐ์คิดค้นมอบให้ 10 รางวัลครับ
ไม่เป็นไรยังมีเวลาเหลืออีก 3 วันเอาใจช่วยน้องๆด้วยนะคะแล้วใครนะคะที่อยากจะดูคลิปย้อนหลังนะคะไม่ว่าจะรายการในสัปดาห์ไหนก็ตามสามารถเข้าไปได้นะคะใน Facebook ของเรานั่นเองนะคะเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน